ฮ่า อย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไรใช่ไหม อืม ไม่เป็นไรหรอก เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นน่ะ เราต้องเลิกทำแบบนั้นได้แล้ว รู้สึกกับเกเตอร์น่ะ เราจะมารีเซ็ตทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ มันมีผลข้างเคียงเพราะเราไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้น ลองนึกถึงสภาพที่จะเกิดขึ้นดูสิ ยิ่งเราไปก่อกวนทำร้ายมากขึ้น อ้าวสนุกจังเลย โอกาสที่จะเกิดเรื่องแย่ๆก็มีมากขึ้น เขากลัวแล้ว เรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น ก็อาจจะขึ้นได้ อีคาร่าอย่า อย่าค่ะงั้นก็พยายามสังเกตสิ่งที่ดูผิดปกติด้วยนะ ถ้าเธอต้องการ ฉันก็โทรเข้าเครื่องแพ็คมาแล้วนะ สนุกจังเลย อีคาร่า ฮะ รับ Hello it's me What ใครเอาขึ้นห้องมาเผาตรงนี้วะเนี่ย ที่ไหนอ่ะ คาร่า เฮ้ยมันสนุกมากเลยรู้ไหม ฉันได้ค้นพบ ว่าเธอต้องการเพียงปาฏิหาริย์เพื่อที่จะอยู่รอดในโลกใบนี้ และเจ้ามอนสเตอร์ที่ดูเหลือนั่น และบอกฉันคนที่เธอต้องการอยู่ได้อีกระยะหนึ่ง มากๆพอกับเธอเลยแหละ แม่เด็กนั่น ถึงยืดเยื้อนานจังนะ หายละ แต่ไปที่ฉันเชื่อกับเพื่อนของฉันจะทำให้อย่างง่ายขึ้น ขาล่านะ จะทำไงดีอ๋อรู้แล้ว แซน เออได้แล้วไอ้กระดูกหน้าโง่ ทำไมเหรอ แกมาทำอะไรที่นี่ ฉันได้พบกับเขาล่ะ มันได้ตัวฟิกไปแล้ว งั้นก็แล้วกี้คิดยังไงมาบอกเรื่องนี้กับฉันล่ะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิฉันเกลียดนายอยู่นะ ถ้าเราทั้งคู่จะไม่อยู่รอดแน่ถ้ามาควบคุมทำลายนี้ทั้งหมด งั้นก็มาสู้เลย ฮะ เด็กน้อยที่ไม่มีทางชนะฉันได้ ไม่เหรอ ขอลองดูหน่อยแล้วกัน ที่น่ารักจริง แขกไม่ได้รับเชิญมาด้วยน่าสนใจแฮะและมีตัวตลกผู้ทรยศ และผู้ทำลายล้าง อ่า เอาไปนะพี่ ไม่โดนใช่ไหม ตอนนี้ไป กดแบบนี้ก่อนมันนี่ไงนี่แหละ ฮะ เข้ามาแล้ว มาเว้ย เต็มตัว โอเค แกมาบาดไปแล้วไอ้เด็กน้อย จะได้เจอช่วงเวลาที่เลวร้ายแน่นอน พอเว้ย ทีนี้ต้อนรับสู่ขุมนรกของฉัน ขึ้นมา แอนข้างล่างมันอะไรอ่ะมาเดินมาตกใจเลย เดี๋ยวพอตัวเลยนะ ทำไมเป็นความผิดของแก แต่แค่ต้องการจิตวิญญาณหักหลวง แต่ก็เพื่อที่จะมอบความแบบนี้ให้พวกมัน แต่หากของฉันอันเดียว ฉันก็จะไม่ช่วยกับพวกแก เขาจะไม่แสดงความปราณีให้ใจแล้ว ของเจ้านี้จะมีแต่ข้าหรือทุกข้าเท่านั้น ฮึ ไอ้เด็กน้อยวิญญาณนั้นจะเป็นของฉัน ฮึ ถ้านายไม่ทำอะไรออกแล้วข้อมือไม่ขาดแน่ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง ตอนนี้แหละแซน โอเค คือ ไม่ มันต้องไม่เกิดเรื่องแบบนี้ จะ เขาได้ดวงวิญญาณไปแล้ว แซน อะไรไหม กลับมาเถอะ